สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์จ้ามามาต่อกันเนาะเส้นสมอง เส้นสมองเดี๋ยวดูนะหน้าจอโอเคไหมอ่าเส้นสมองเส้นที่ เจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะคะอ่าเส้นนี้เจ็ดสิบเอ็ดเราเรียกว่าเส้นสมอง ร้อนใจนะคะ ร้อนใจจะเป็นยังไงเราเป็นอย่างนี้ เส้นชีวิต เส้นหัวใจว่าไปกัน มันจะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ เส้นสมองในตอนต้นนะคะจะเกิดจากเส้นชีวิตในแบบไหนก็ได้จะติดกันก็ได้จะห่างกันก็ได้แต่ว่าตอนปลายของเส้นสมองเนี่ยมันจะโค้งลงมาตามเนินโรคนะคะแล้วก็มาต่อกับเส้นของหลักฐาน มันจะโค้งมาตามเนินโรคเนินโรคเนินที่เก้านี่ แล้วก็จะมาต่อกับเส้นของหลักฐานตรงนี้ เจ้าของมือนี้จะต้องเป็นคนที่เจอเจอกับเรื่องเดือดร้อนใจอยู่เสมอนะคะ เขาเรียกว่ายังไงดีล่ะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่อยู่อาศัยอะเพราะว่ามันมาต่อกับเส้นหลักฐานนะคุณเส้นหลักฐานนี่คือเราเรียนมาแล้วเนาะมันเป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ใช่ปะ เออก็เหมือนกับว่า สร้างบ้านแล้วเออมันมัน มันอยู่ไม่ได้มันก็ต้องขายไป คืออยู่ที่ไหนก็อยู่ไม่ได้อะสร้างที่ไหนก็สร้างแล้วมันก็เดือดร้อนใจอะคุณแล้วมันก็ต้องขายออกไปขายหลักทรัพย์นั้นออกไป อยู่แล้วอาจจะรู้สึก อยู่แล้วมีแต่เรื่องมีแต่ราวมะอ่าอยู่แล้วมีแต่ มีแต่ปัญหามะอ่าอุตส่าห์สร้างขึ้นมาสุดท้ายก็ต้องขายทิ้งไปอืมเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้เนาะอืม ลักษณะแบบนี้นะคะเส้นสมองร้อนใจพอดีมันมาต่อกับเส้นหลักฐานไงเส้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนาะ อ่าต่อไปเส้นที่เจ็ดสิบสองนะคะ เส้นที่เจ็ดสิบสองเราเรียกว่าสมองนายประกันเดือดร้อนอุ้ย ยาวๆเนาะ นายประกัน นายประกันให้แล้วเดือดร้อน ในมือแม่หมอก็ประมาณนี้เนาะ อ่าใส่หัวหน่อย สมองนายประกันเดือดร้อน ก็จะเป็นอย่างนี้คล้ายๆกับเส้นเมื่อกี้นี่นะ อ่าเส้นสมองเขาก็จะลากมาแบบนี้เหมือนเดิม โค้งมา แต่มันจะเป็นแบบนี้นะคะจึก กลับมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเส้นเนี้ยโผล่มาเล็กๆตรงนี้เส้นหนึ่ง อันนี้เส้นใจ อ่าสมองตอนต้นมันจะติดกับเส้นชีวิตก็ได้จะไม่ติดกับเส้นชีวิตก็ได้นะแต่ตอนปลายมันก็โค้งมาตามเนินโรคเหมือนกันเสร็จแล้วมันก็มาต่อกับเส้นวาสนาร้อนใจเส้นนี้อืมแล้วก็มีเส้นหนี้สินน่ะเส้นหนี้สินเกิดขึ้นด้วยอยู่ตอนโคน ของเส้นร้อนใจอีกทีหนึ่งอ่าเส้นหนี้สินนี้เกิดจากเส้นหลักฐานนะคะแยกเข้ามาในเส้นชีวิตนี่ เส้นหนี้สิน วาสนาร้อนใจ เนินโรคตรงนี้ นะ <coughs> แสดงว่าเจ้าของมือเป็นไงคะเป็นคนที่มีความคิดแบบ ไม่เข้าท่าไม่เข้าเรื่องเสมอนะมักจะได้รับความร้อนใจอยู่เสมอและร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน เอาที่ดินหรือบ้านของคนอื่นไปประกันประกันเสร็จแล้วก็ถูกยึดไป จากนั้นเป็นยังไงล่ะอืม มันจะมีเกี่ยวกับคนประกันอะมีปัญหาเกี่ยวกับคนประกันถูกเขายึดแล้วก็ไปเสียเพราะผู้ที่ประกันตนก็หลบหนีไปอีกอ่ะทีนี้ไปทำบ้านแล้วก็อาจจะไปสร้างบ้านมีคนมาประกันให้ประกันให้เสร็จแล้วเป็นหนี้เป็นหนี้เสร็จแล้วคนประกันก็หนีอ่าก็แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งอะค่ะหาคนมาประกันก็ได้แล้วคนประกันก็หนีอีกอ่าจบข่าวอืม มันจะเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดยจะต้องมีคนที่เข้ามา เข้ามาค้ำคนเข้ามาประกันอะ ด้วยนะคะ บางทีแบบว่าเอาที่ดินไปประกันคนอื่นไว้อะเขาเรียกว่ายังไงล่ะ อ่าสมมติว่า เออเอาที่ดินต้องอธิบายอย่างนี้ต้องเอาที่ดินเนี่ยเราเอาที่ดินของเราอะไปประกันกันในในกอเอาไว้ เอาที่ดินไปประกันกันในกอเอาไว้ ทีนี้ อีตาในกอเนี่ยมาเสือกหนี เป็นยังไงล่ะ แล้วที่ดินที่ประกันเอาไว้ล่ะเป็นยังไง <laughs> ตาม ตามจ่ายนะคะตามจ่ายเดือดร้อนเดือดร้อนเพราะที่ดินเพราะว่าเอาที่ดินไปประกันให้คนคนอื่น อ่า ใครก็ตามที่มาเกี่ยวข้องกับที่ดินของเราหรือเราเอาที่ดินไปเกี่ยวข้องกับใครก็ตามแล้วมันมีคนประกันเข้ามาเกี่ยวข้องทีเนี้ยคนประกันน่ะจะต้องมีมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะมีปัญหากับคนประกันเกิดขึ้นไม่ว่าคุณอาจจะให้คนมาช่วยประกันแล้วคุณอาจจะมีมี มีอะไรไปให้กับคนประกันเขาอะ เสร็จแล้วอีตาอีกคนหนึ่งเนี่ยมันหนีไปเนี่ยไอคนที่คุณมาให้ช่วยประกันเนี่ยคุณก็ต้องมีปัญหากับเขาอีกแบบนี้ค่ะซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะประกันรูปแบบไหนก็ได้นะเกี่ยวกับบ้าน มันซับซ้อนเนาะ ในสังคม จะเอาที่ดินไปประกันคนอื่นก็เป็นปัญหาอีกประกันหนีจะให้คนอื่นมาช่วยประกันทีนี้ไอ้คนนั้นหนีไอ้คนนั้นช่วยประกันเนี่ยมันก็เราก็จะเดือดร้อนกับคนช่วยประกันคนนี้อีกนะ อ่าเจ็ดสิบสาม สรุปก็คือซื้อบ้านซื้อช่องอย่าไปหาใครประกันอย่าไปประกันกับใครอะไรประมาณนี้ค่ะอย่าไปค้ำอย่าไปเซ็นค้ำอย่าไปอะไรกับใครดีที่สุด เจ็ดสิบสามนะคะ สมองรักคนจน อ่าเป็นยังไงรักคนจน จึก จึก อะไรที่มันมีเกาะเนี่ยมันคือไม่ดีทั้งนั้นแหละ เส้นสมองตอนต้นอ่ามันจะเกิดจากรูปแบบไหนก็ตามได้หมดนะคะอ่าแต่ว่าอ่าเส้นสมองเนี่ยมันจะมีเกาะเล็กๆเนี่ยอยู่บนเส้นสมองด้วย เจ้าของมือนั้นเป็นคนที่รักคนจนหรือเห็นอกเห็นใจคนจนนะคะ คนลักษณะแบบนี้ชอบแต่งตัวแบบ ปอนๆแต่งตัวแบบเซอร์เซอร์นะคะ อยู่กินแบบง่ายๆไม่ไม่ไม่เน้นติดพวกอูฟูอะไรอย่างเงี้ย เวลาได้คู่เนี่ยก็จะได้กับคนจนด้วยนะ เวลาคบเพื่อนฝูงก็จะคบแต่คนจนๆมีไหมอ่ะ อืมโอ้แม่หมอมีแหละมีหน้าล่ะเดี๋ยวยังจนอยู่ <laughs> นี่ไงเกาะตรงไปเส้นสมองเนี่ยเห็นป่ะแต่เกาะของแม่หมอนี่มันทะลุนะทะลุกลายเป็นกลายเป็นอ่าอะไรนะเส้นโรคประสาทนะคุณ แต่โชคดีว่ามันมีสี่เหลี่ยมมามามาช่วยเอาไว้นะมันก็ยังยังรอดอยู่ <laughs> ยังรอดอยู่อ่ะอ่ะมีเส้นอะไรที่ไม่ไม่ดีบนเส้นลายมือแม่หมออีกไหมก็มีอีกเยอะนะ ชีวิตมันถึงได้อยู่แค่นี้เนี่ยถึงแม้โหงวเฮ้งจะโคตรดีก็เถอะ <laughs> เพราะว่าเส้นลายมือมันเป็นอย่างนี้ไง อ่า อ่ะต่อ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  เจ็ดสิบสี่ แล้วทำไมโหงวเฮ้งกับลายมือมันไม่ไปด้วยกันล่ะ ศัลยกรรมก็ไม่ได้ทำกับเขาแล้วมันทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเออ มันก็ต้องมีแหละนะว่าโหงวเฮ้งตรงอายุเท่าไหร่ถึงจะมีดีต้องรอให้ผ่านไอ้ไอ้ช่วงอายุที่ที่มันไม่ดีของเส้นลายมือไปก่อนไงแต่ตอนนี้มันคงยังไม่ถึงมั้งนี่ก็ค่อนชีวิตมาแล้วก็ยังไม่ถึงเลยเอ้ย อ่าสมองพลิกแพลงว่าจนอ่า เมื่อกี้จน ตอนนี้พลิกแพลงว่าจนอ่า จะเป็นแบบนี้ ชีวิต สมองมีหลากหลายแบบนะ อ่าเกาะแบบนี้แล้วก็มีแบบนี้อีก หลากหลายซับซ้อน มีสมองลักษณะแบบนี้ไหมอ่ะส่องดูส่องดูเดี๋ยวแม่หมอช่วยกันส่องนะคะ เออมันเส้นเล็กนะมองไม่เห็นมันเส้นบางเกิน สายตาก็ดีดีอยู่อ่ะเส้นสมองพลิกแพลงว่าจน ตอนต้นของเส้นสมองจะแบบไหนก็ได้นะติดกับเส้นชีวิตก็ได้ห่างจากเส้นชีวิตก็ได้แต่ตอนปลายสมองนะเป็นเส้นเกาะยาวไปตลอดเส้นเลยนะแล้วตอนบนของเส้นสมองก็ยังมีเกาะเล็กๆอ่ะโผล่ขึ้นมาอีก คนเจ้าของมือเนี้ยมักจะใช้ความคิดแบบพลิกแพลงว่าตัวเองนั้นเป็นคนจนนะคะ คือเวลาไปมาหาสู่กับใครก็จะบอกว่าตัวเองจนอย่างนู้นจนอย่างนี้จนกระทั่งคนฟังรู้สึกเป็นยังไง สงสาร สงสารแล้วก็ช่วยเหลือเงินทองเนาะ เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไงชอบไปพูดว่าบอกให้คนอื่นว่าตัวเองนะจนอย่างงู้นจนอย่างนี้เรียกร้องความสงสารเรียกร้องความเมตตาคุณ เอ่อแล้วเวลาไปที่ไหนเนี่ยคนก็มักจะจะช่วยเหลือเรื่องเงินทอง เวลาไปเจอใครที่ไหนก็ปรับทุกข์กับคนนั้นอะเคยเจอคนแบบนี้ไหม เออแม่หมอเคยเคยเจอนะ <laughs> คือแบบ ชีวิตเธอจะไม่มีเรื่องดีๆมาเล่าให้ฟังเลยอะเคยมีแต่เรื่องแบบ แบบเศร้ามีแต่ทุกข์มีแต่ระทมมีแต่ความแบบ โอ้โห สุดท้ายแล้วคือเราก็ต้องช่วยเหลือเขาอะไรแบบเนี้ยมันจะมีแบบนี้ตลอดแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนเรานี่นะควรจะคือทุกคนมีความทุกข์และความจนหมดเนาะเราควรจะรับพลังงานบวกให้กับตัวเองเยอะๆป่ะเพื่อที่จะจะได้ดึงพลังงานบวกให้กับตัวเราเองด้วยไง เออถ้าเราทุกข์อยู่แล้วอะเราไปพูดแต่ความทุกข์ซ้ำให้กับตัวเองอย่างเงี้ยมันเหมือนกับไปกดตัวเองให้ต่ำลงเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าถ้าสมองเขาเป็นแบบเนี้ยมันก็แก้ยากอีกนะคุณ อืม ถ้าใครที่ชอบมาโอดครวญกับคุณตลอดเวลานะไปไม่ใช่เฉพาะกับคุณนะทุกคนรอบทิศแต่คุณก็ไปส่องลายมือเขานะเป็นแบบนี้หรือเปล่าเกาะบนเกาะล่างแบบเนี้ย เขาเรียกเกาะเกาะคนอื่นให้เห็นใจอ่ะ แล้วก็ให้คนอื่นเมตตานะอ่า อย่างแม่หมอนี้ทุกปานใดแม่หมอก็ไม่บ่นให้ใครฟัง มันคือชีวิตของเราบ่นไปก็แค่นั้นใครก็ช่วยเราไม่ได้เด้อ อ่ะสมองเหลวไหลเจ็ดสิบห้า นะถ้าบ่นไปแล้วมีคนช่วยก็ดีสิก็อยากบ่นอยู่หรอก <laughs> แต่บ่นไปแล้วกลัวโดนโดนเขาซ้ำแต่อ่ะ สมองเหลวไหลเป็นยังไงเอ่ย ต้องดูด้วยว่าได้อัดคลิปเปล่าเดี๋ยวไม่ใช่สอนเสร็จลืมอัดนะ สมองเหลวไหลจะเป็นแบบนี้ค่ะ แน่นอนแหละเธอจะต้องเป็นตะขอเงาเข้าไป ไอ้พวกที่คิดไร้สาระทำอะไรไร้สาระจำได้ปะ <laughs> จะเป็นตะขอเงาแบบเนี้ย เอ่อสมองตอนต้นจะเป็นแบบไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องติดกับเส้นชีวิตนะจะอยู่ห่างออกไปก็ได้นะ อ่าแล้วแต่แต่ตอนปลายนะมันจะแตกเป็นสองง่ามอีกนี่ง่ามนี้ต้องยาวหน่อยหนึ่ง แต่เป็นสองง่ามไม่พอนะมันยังมันโค้งลงไปลักษณะแบบนี้อีกอะค่ะโค้งมาตามเนินโรคกับคุณ เจ้าของมือเนี่ยความคิดเป็นไงคะอืมโคตรจะไม่เข้าเรื่อง ทำอะไรไปก็จบลงไปแบบว่ายากเย็นมากกว่าจะทำได้แต่ละอย่างบางทีก็ยากเย็นจนแบบ ทำไม่ไหวอะ หัวใจแบบไม่มีความแน่นอนไม่มีความมุ่งมั่นน่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนจิตใจโลเล <coughs> เหลวไหลอยู่เป็นสันดานทำอะไรเหมือนทำเล่นๆ <coughs> ทำหล่อๆแหละๆอะคุณ อืมคนลักษณะแบบนี้ถ้าคุณไปทำงานด้วยนี่ปวดหัวตายเลยนะ ก่อนที่จะเอาใครเข้ากลุ่มเข้าทำงานส่องสมองเขานิดนึงสมองเขาโอเคไหมปราดเปรื่องไหมถ้าสมองเขาแบบเป็นแบบเนี้ยอืมเหลวไหลอะทำอะไรตามอำเภอใจตัวเองคิดอะไรก็ไม่เข้าเรื่องนะคะแล้วหัวใจก็แบบว่าใจไม่แข็งแกร่งอะใจแบบว่า เอ่อ ทำแป๊บๆก็เลิกทำอะไรเงี้ยแบบท้อแท้เลิกทำการคันอะไรเงี้ยแย่เลยนะถ้าเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบระดับ หลายๆล้านร้อยล้านอะ ดูลายมือเป็นสักหน่อยก็ดีเหมือนกันเนอะ แม่หมอจะสอนโหงวเฮ้งด้วยไหม โอ้ คือแม่หมอก็พอดูได้นะแต่ก็แบบไม่ได้เก่งนะชำนาญทางด้านโหงวเฮ้งเอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นไปได้แม่หมอจะหาตำรามาสอนให้เนี่ยมั้ยเป็นรวบรวมอยู่ในคลิปตรงเนี้ยเผื่อเผื่อว่าคุณจะได้มีความรู้ไปเนาะ ถ้าแม่หมอสอนนี่ก็คงจะสอนแบบละเอียดอะนะสอนแบบไม่ใช่สอนลวกๆอะเป็นอย่างนั้นแล้วอย่างนี้ดีเป็นอย่างนี้ดีสอนเหมือนลายมือแบบเนี้ยค่ะ อ๋อดีดีดีแม่หมอรีบๆสอนเลย มันควรจะคู่กันเนาะไหนๆก็เปิดสอนคลิปให้ ละเดี๋ยวจะสอนไพ่ยิปซีสอนเลขเจ็ดตัวเก้าฐานสอนให้มันครบทุกศาสตร์เลยแล้วกัน <laughs> คนเรียนจะได้มาศูนย์รวมเรียนอยู่ตรงนี้นี่มะแม่หมอค่อยๆทำไปนะคอมเมนต์มาได้นะว่าโอเคชอบไหมอยากเรียนไหมนะคะถ้าอยากเรียนแม่หมอไปศึกษาหาความรู้ให้ทำอย่างกับมีเวลาเนาะแต่ก็จะหาให้ อ่าเจ็ดสิบหกนะคะสมองทะเยอทะยานเป็นครั้งคราวเออ หุงข้าวไว้ต้องดูรอดูข้าวด้วยค่ะ <laughs> ทะเยอทะยานอ่ะ คือแม่หมอเป็นแอดมินตัวเองนะคะไม่มีใครมาผู้ช่วยนะไม่ว่าจะวาดรูปไม่ว่าจะอัดคลิปไม่ว่าจะดูดวงไม่ว่าจะสอนลายมือทำกับข้าวต่อปากคือทำเองทุกอย่างไงมันก็เลย จะวุ่นวายสักหน่อยนะ สมองทะเยอทะยานเป็นครั้งคราวเนี่ย เนี่ยโหงวเฮ้งดีดีมากคุณนายเลยนะแต่คือแบบ ทำตัวทุกวันนี้เป็นแบบว่า เหมือนคน คน คนใช้อะใช้ได้อะใครเรียกใช้ก็ใช้ได้นะคะ อ่ะเป็นแบบนี้นะคะสมองครั้งคราว โอ้ เส้นสมองมันต้องโค้งขึ้นก่อนเนี่ยนะมันต้องเป็นแบบนี้นะคะแล้วเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ เออเส้นหัวใจเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่านี่เป็นเส้นหัวใจเส้นสมองตอนต้นจะเกิดแบบไหนก็ได้นะจะชิดกับเส้นชีวิตก็ได้ไม่ชิดกับเส้นชีวิตก็ได้แต่ตอนปลายมันมาขาดตอนจึ๊อยู่ตอนบนแล้วก็มันก็จะมีอีกเส้นหนึ่งนะอ่ายาวไปกว่าเส้นแรกจึ๊เข้าไปอีกเส้นสมองแบบนั้นแบบแบบนี้เจ้าของมือนี้นะเป็นคนที่หัวคิดสั้นหัวคิดสั้นนะแต่บางครั้งก็ความคิดยาวนะคุณ นอกจากความคิดยาวแล้วดันทะเยอทะยานอีกนะความทะเยอทะยานก็ดันเป็นไงคะ แรงฮึด เป็นชั่วขณะ <laughs> แรงฮึดเป็นพักๆคุณเคยปลอบใจใครแบบ ปลอบใจใครสักคนหนึ่งแล้วเขาตอนเขาฟังเราเขาแบบโหมุ่งมั่นมากเลยอะฉันจะทำอันนั้นอะฉันจะทำอันนี้ตามที่เธอแนะนำอะ เออพอไปทำสักสามวันอะ สักสามวันเสร็จกลับมาเสร็จไม่เอาละเลิกทำละ ท้อท้อเสร็จแล้วก็เหมือนกับว่าต้องมาเติมพลังใหม่จากเราใหม่อะ เหมือนกับเราจะต้องคอย จุดจุดเขาเรียกว่าอะไรอะ คอยกระตุ้นเออคอยมีตัวกระตุ้นให้เขาอะให้เขาแบบมีแรงฮึบตลอดเวลาเนี่ยไม่ให้เขาจะแบบ หยุดหยุดขาดขาดหยุดหยุดขาดขาดนะคุณอืม ทำมาสักพักหนึ่งแล้วหมดแรงหมดแรงหมดกำลังใจที่จะทำ เออ พอมีคนมามากระตุ้นกระตุ้นสักหน่อยนึงก็จะมีแรงฮึดโอโอเคฉันจะคิดอย่างงู้นฉันจะทำอย่างนั้นฉันจะทำอย่างนี้ทีแรกคิดไม่ออกพอเรากระตุ้นเสร็จคิดออกคิดออกแล้วฉันจะทำทำทำพอทำไปเสร็จกลางคันเสร็จยังไงโหยมันยากเนาะมันทำไม่ไหวแล้วมันรู้สึกว่ามันดูลำบากเนาะมันจบมาคุยกับเราต่อแล้วก็บอกเอ้ยเธอก็แก้อย่างนั้นสิแล้วก็ทำแบบนั้นสิทำทำต่อไปเออเนาะมันน่าจะตอบแบบนั้นได้มันน่าจะทำแบบนี้ได้แล้วแกแรงฮึดกลับไปทำอีกเสร็จแล้วทำไปทำมาเจออุปสรรคจบข่าวอีกมันจะวนอยู่แบบนี้คุณ คนลักษณะสมองแบบนี้คุณต้องมีคนแบบคอยกระตุ้นเขาตลอดเวลานะคะ โหแล้วใครจะมานั่งกระตุ้นให้ตลอดเวลาล่ะ มันเหมือนกับเวลาเราออกศึกออกทัพอะแม่ทัพเวลาที่ออกศึกเขาจะต้องกระกระตุ้นกระตุ้นกองทัพก่อนให้มีกำลังใจฮึกเหิมอะตีกองลั่นตุ้ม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 ใช่ป่ะก่อนที่จะไปสู้รบอ่าแบบนี้เหมือนกันค่ะแต่เผอิญว่า อีอีอีตาคนนี้เป็นคนที่ต้องแบบต้องมีแม่ทัพอยู่ด้วยตลอดเวลามีกลองติดผูกติดเอวแม่ทัพตลอดเวลานะให้กำลังใจเธอตลอดเวลาตีกลองไปด้วย เออจะได้ฮึกเหิม ตายไม่ต้องทำอะไรพอดีใช่ปะ อ่ะอ่าต่อไปนะเส้นที่เจ็ดสิบเจ็ดแม่หมอก็สอนสหาเชียวนะ คือเปรียบเทียบให้ฟังไงบางทีพูดเฉยๆมันอาจจะมองไม่เห็นภาพใช่ปะ เออก็พยายามคือแม่หมอเป็นคนชอบดูสามก๊กแล้วแม่หมอก็เป็นคนที่ในอดีตชาติห้าสิบชาติภพของแม่หมอแล้วก็เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์จีนทั้งหมดไงแม่หมอก็เลยชอบอะไรที่เกี่ยวกับคือแม่หมอรู้ชาติภพของแม่หมอทั้งหมดทุกชาติภพนะ รู้ถึงว่าเป็นอะไรยังไงก็เลยชอบอะไรพวกนี้นะ ไม่เป็นไรเจ็ดสิบเจ็ดก็แม่หมอเป็นคนจีนน่ะไม่เกี่ยวคนเรามันจะกลับชาติมาเกิดเป็นยุคไหนก็ได้ สมองกลับกรอกโอ้โหฟังดูยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีกอ่ะกลับกรอก ยิ่งดูยิ่งเลวร้ายนะสมองเนี่ย อ่ะถ้าเส้นมันไม่ตรงสวยอะยังไงมันก็ต้องมีปัญหาแหละสมองก็ถูกปะ <laughs> เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะเส้นสมองกลับกรอกตอนต้นจะเกิดแบบไหนก็ได้นะจะติดกับเส้นชีวิตก็ได้ไม่ติดกับเส้นชีวิตก็ได้แต่ตอนปลายเส้นสมองมันจะโค้งลงมาต่ำจนเกือบจะถึงเนินอ่อนโยนนะคะเกือบจะถึงเนินอ่อนโยนและเนินอ่อนโยนเราอยู่ที่ไหนอะแม่หมอ อืมไหนลองหาดูซิหาเจอไหมคะเนินอ่อนโยนของเรา เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันบางทีมันจะโค้งมาจนถึงเกือบเกือบจะปลายส่วนตรงนี้เลยนะ แม่หมอต้องวาดให้ถึงเนินอ่อนโยนค่ะโอเค มันเกือบเกือบจะถึงเนินอ่อนโยนแถวๆเนี้ยแล้วมันก็จะโค้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ตอนปลายสุดมันจะโค้งขึ้นไปหาเนินรวดเร็ว มาที่เนินอ่อนโยนเสร็จแล้วก็โค้งกลับไปที่เนินรวดเร็ว อ่อนโยนแล้วก็รวดเร็ว จำได้แล้วค่ะแม่หมอตอนนี้อ่อนโยนตอนนี้รวดเร็วให้ดูมือด้วยนะว่าอยู่ตรงไหนอ่อนโยนกับรวดเร็วนะมันอยู่ใกล้ๆกันนะคุณ เขาเรียกว่าสมอง อ่ากลับกรอกจ้ะสมองกลับกรอกแล้วแบบอย่างนี้น่ากลัวเหมือนกันเนอะ <coughs> ตอนต้นนะจะเกิดแบบไหนก็ได้นะคะตอนปลายก็อย่างที่บอกว่าโค้งมาที่เนินอ่อนโยนแล้วก็ตวัดกลับโค้งขึ้นไปที่เนินรวดเร็วหรือว่าเนินพิฆาตก็ได้นะมันจะมีสองเนินคือเนินที่ไม่ดีเนินรวดเร็วกับเนินพิฆาตแสดงว่าเจ้าของกิจการนี้เป็นยังไงเอ่ย อ่า เวลาทำกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ จะใช้ความคิดแบบ ความคิดลึกซึ้งเนี่ยความคิดคิดดีละวางแผนรอบคอบมาอย่างดีละก่อนที่จะทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมีหลักการเหตุผลที่ดี แต่พันทำไปทำมากลางคันแล้วเป็นไงคะหุนหัน ใจเร็วใจร้อนทำอะไรแบบไม่คิดหน้าคิดหลังแล้วอะ เพราะว่ามันมันดันทีแรกมาตอนเนินอ่อนโยนก็ออกจะดีดีเนาะคิดรอบคอบอะค่อยๆคิดค่อยๆคิดวางแผนนะแบบอย่างดีเลยแผนนี้แผนนั้นแผนโน้นอย่างดี พอทำไปทำมาทำไปทำมาแล้วเป็นไง มันมาสู่เนินรวดเร็วกับเนินพิฆาตอะทำไปทำมาแล้วรู้สึก โอ้ยมันไม่ได้ตั้งใจเนาะหาวิธีลัดหุ่นหันพันแรกน่ะแล้วทำอะไรก็เริ่มไม่คิดถึงหน้าคิดถึงหลังแล้วว่าไอ้ไอ้ที่วางแผนไปอะแล้วถ้าถ้าทำเร็วๆแล้วมันจะเกิดเหตุอะไรพลิกล็อกขึ้นมาไหมไม่คิดตรงนั้นแล้วค่ะอยากจะให้มันเสร็จเร็วๆแล้วอะรู้สึกเบื่อหน่ายอึดอัดแล้วอะไรก็แล้วแต่อุปสรรคที่เข้ามาตรงนี้ทำให้เขาใจร้อนใจเร็วเนี่ย สุดท้ายสิ่งที่ทำก็ต้องล้มเหลวไปอืม เกิดผลเสียหายในตอนท้ายทุกที ตั้งท่าออกจะดีดีตอนปลายล้มเหลวเขาเรียกว่าตกม้าตายตอนจบอืมแบบนี้ค่ะ คนลักษณะแบบนี้ให้คิดแต่ตอนต้นก่อนก็พอนะคะไม่ต้องให้เขาทำต่อถึงตอนปลายนะ <laughs> ให้คิดวางแผนวางแผนตอนต้นนะดี ตอนปลายนี่เหลวเลยนะ อารมณ์มันพาไปแล้วค่ะสมองมันแบบไม่เอาละ อ่าต่อไปนะคะเส้นที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปด อืมแม่หมอต้องดูว่าข้าวแม่หมอจะไหม้ไหมเพราะว่าแม่หมอใช้หม้อหุงข้าวแบบ หม้อธรรมดาที่ไม่มีปุ่มกดอัตโนมัติอะค่ะ เอาไว้กลิ่นมันไหม้แล้วค่อยวิ่งไปดูเนาะอ่ะโอเคเส้นที่เจ็ดสิบแปด ผีเข้าผีออกอยู่เสมออุ้ย <laughs> ผีเข้าผีออก เอาไว้ถ้าเกิดมีคนสนใจคอมเมนต์มาบอกอยากเรียนโหงวเฮ้งเดี๋ยวแม่หมอค่อยไปศึกษาแล้วมาสอนให้นะคะถ้าไม่ค่อยมีคอมคอมเมนต์ก็แสดงว่าไม่ ไม่ไม่มีใครอยากเรียนก็อาจจะไม่สอน คือจริงๆแล้วปกติแม่หมอจะต้องอัดคลิปอัดคลิปอ่าโอ้ยอัด อัดคลิปไพ่ยิปซีก่อนแล้วก็จะมาสอนลายมือแต่พอดีว่ามีคนชมมาค่ะมีคนชมในในในคอมเมนต์มาแม่หมอก็ไม่ได้เป็นคนบ้ายอไหมพอเจอคนชมปุ๊บนี่เปลี่ยนมาเลยอัดคลิปแรกก่อนเลยลายมือ <laughs> อ่ะเส้นสมอง อ่าเขาเรียกว่าเส้นสมองโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่หมอเขียนผิดเขียนผิดเขียนผิด อ่า อันนี้เส้นที่เจ็ดสิบแปดนะคะเออเส้นเส้นสมองผีเข้าผีออกหรือเราเรียกอีกเส้นหนึ่งว่าสมองเกินชั่วคราว แล้วจะพอเขียนไหมอ่ะหรือว่าสมองเกินชั่วคราวเห็นไหม สมองเกินชั่วคราวนะคะอ่า อ่านึกว่าดูเส้นผิด อ่าเส้นสมองตอนต้นจะเกิดแบบไหนก็ได้นะติดกับเส้นชีวิตก็ได้ห่างจากเส้นชีวิตก็ได้แต่เส้นสมองเนี่ยมันจะไปหมดที่เนินอ่อนโยน แล้วท่อนปลายของเส้นสมองมันจะมีอีกท่อนหนึ่งอ่ะขาดลงมาที่เส้นวิปริตที่เนินวิปริต เส้นสมองสองเส้นนี้มันไม่ได้ติดมันไม่ได้ต่อกันนะเส้นหนึ่งมาที่เนินอ่อนโยนเส้นหนึ่งมาที่เนิน วิปริตอ่าแล้วเส้นสมองนี้ก็ไม่ได้ต่อกันด้วยนะคะเจ้าของมือนั้นตามธรรมดาเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งอยู่เสมอนะคะ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็เกินไปนะ เกินไปคิดเขาเรียกว่าคิดเกินไปคือจริงๆแล้วเริ่มต้นมาทำอะไรก็พอดิบพอดีแหละแต่ทำไปทำมามันก็คือ คิดเยอะเกินไปนะแบบคนผีเข้าผีออกนะคุณอ่าเดี๋ยวแม่หมอไปปิดหม้อหุงข้าวก่อน เอ่อคือสงสัยแม่หมอจะกดปุ่มผิดนะคะจะกดปุ่มเอ่ออะไรนะ ปุ่ม stop อะไม่รู้ไปกด ปุ่มปิดไปเลยอ่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราย้อนย้อนใหม่ ย้อนใหม่นะไอ้ที่อัดมาหายหมดอ่ะมามามาเส้นที่เจ็ดสิบแปดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะไม่แน่ใจว่า เส้นเมื่อกี้นี้อธิบายจบหรือยังหรือว่าเมมหมด อ่าเส้นที่เจ็ดสิบแปดใหม่นะเจ็ดสิบแปดของเราเมื่อกี้นี้เราบอกว่าเส้นสมองแบบว่า อ่าผีเข้าผีออกเนาะหรือว่าเส้นสมองเกินไปอ่ะ เออเอาใหม่นะ ไม่ไม่ทันได้ดู เส้นสมองผีเข้าผีออกก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยมันจะเป็น แบบเนี้ยค่ะ เส้นสมองเนี่ยตอนต้นจะเกิดแบบไหนก็ได้แล้วมันจะมีตอนปลายเนี่ยมันจะมาเกิดที่เนินอ่อนโยนนะคะ <coughs> เส้นสมอง เกินชั่วคราวเขาเรียกว่าเกินชั่วคราวนะ เนี่ยเส้นสมองเกินชั่วคราวหรือว่าผีเข้าผีออกนะคะตอนปลายมันจะมีมีเส้นสมองอีกท่อนหนึ่งอะมาต่อลงมาอยู่ที่ ที่ตอนเนินวิปริตด้วยนะคะตรงนี้มาที่เนินวิปริตตรงนี้มาที่เนินอ่อนโยนนะและสองเส้นนี้มันก็ไม่ได้ติดกันนะคะเป็นคนมีความลึกซึ้งดีอยู่หรอกนะ ทีแรกก็คิดดีอยู่หรอกเสร็จแล้วพอทำทำไปทำทำมาเจอปัญหามันนิดนึงกระทบนิดนึงคิดลากยาวไปเลยว่าโอ้โหปัญหามันต้องอย่างโน้นปัญหาต้องอย่างนี้ปัญหามันต้องอย่างโน้นหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่ามันจะแค่ตรงนั้นเอ๊ะแต่ถ้ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นล่ะอืมเขาเรียกว่าเนี่ยคิดเวอร์เกินไปอ่ะ มันทำให้การงานมันก็ชะงักติดขัดไงอืม เหมือนกับคนลักษณะที่คิดมากอะค่ะคนที่มีเก้าดาบในดวงชะตาถ้าเป็นตามไพ่นะอืม หรือว่าคนที่เป็นลักษณะดาวราหูเป็นอัตตะหรือตนุก็ดีหรือฐานเสาเป็นอัตตะตนุก็ดีเป็นคนคิดมากคิดมากเป็นคนคิดทุกข์นะคะคุณ คิดอะไรก็ไม่รู้ว่าการงานทีแรกเนี่ยก็เนินอ่อนโยนมันก็ดีอยู่แล้วอะเนาะมันก็แบบว่าคิดรอบคอบอยู่แล้วอะพอมาเจอเนินอ่าเนินวิปริตนะเจอเข้าไปแค่นั้นความคิดวิปริตทันทีเลย <laughs> คือแบบเอ้ย มันจะดีมะ เอ้ยอุปสรรคตรงนั้นถ้าเกิดเราเดินเราใช้ทางนี้แล้วมัน เจอไอ้นี่เข้ามาแป๊บนึงแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นต่ออีกไหมเป็นอย่างนี้ต่ออีกไหมอืมคิดจะผีเข้าผีออกอย่างนั้นนะคะ นะลักษณะเส้นที่เจ็ดสิบแปดอ่ะ ต่อไปเส้นที่เจ็ดสิบเก้า กลับมาที่เส้นที่เจ็ดสิบเก้าต่อเดี๋ยวต้องมารวมคลิปใหม่ เส้นที่เจ็ดสิบเก้าเราเรียกว่าเส้นสมองยาวเดินทาง เมื่อกี้กำลังจะสอนเนาะว่าติดกับตัวเดินเส้นเดินทางอ่าเส้นชีวิต เส้นสมองเส้นนี้จะสั้นหน่อยนึงเสร็จแล้วมันก็จะมีเส้นตรงนี้มาต่อที่ตรงเส้นเดินทางตรงนี้อืม อ่าเส้นสมองลักษณะแบบนี้ปลายเส้นสมองนี่มันจะมีเส้นเดินทางอยู่ด้วยนะ เอ่อเส้นแรกๆเนี่ยมันจะเป็นเส้นสั้นๆนะคะ แล้วมันก็ขาดสะบั้นลงอยู่ตรงกลางแบบนี้เป็นคนที่มีความคิดสั้นนะคะแต่ถ้าเวลาที่ไปทำงานอะไรที่มันมีมีกิจการการเดินทางเกิดขึ้นด้วยเนี่ยเขาจะมีความคิดที่ยาวขึ้นมาทันทีเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หยุดเดินทางความคิดก็หยุดไปด้วยเหมือนกับว่าความคิดมันมาจากการเดินทาง เดินทางเมื่อไหร่มีความคิด โลดมาเมื่อนั้นเลยค่ะคิดอันนั้นได้คิดอันนี้ได้คิดอันนี้ได้หยุดเดินทางเมื่อไหร่สมองก็หยุดไปด้วยอะค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคนประเภทนี้อยากให้เขาคิดอะไรได้ก็พาเขาเดินทางนะคะตลอดรอบโลกเลยค่ะแล้วเขาจะคิดได้หมดแหละ เหมือนกับต้องเห็นนะต้องคิด ต้องเดินทางเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นแล้วถึงจะคิดออก อยู่เฉยๆกับที่ไม่เห็นอะไรนะคิดไม่ออก นะ อ่าเส้นที่แปดสิบ เราก็จะหยุดแค่ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วแม่หมอก็จะไปทำกับข้าวต่อนะ <laughs> เออ แปดสิบสมองโรคประสาท เพราะว่ากลัวนะไอ้โรคประสาทเนี่ยดูซิว่ามีป่ะอ่ะแว่นขยายซอง มีไหมเอ่ย เป็นแบบนี้ อะไรที่มันไปเกาะตรงนี้มันไม่ดีทั้งนั้นแหละ เส้นสมองโรคประสาทตอนต้นจะเกิดแบบไหนก็ได้นะคะเอ่อแต่เส้นสมองเนี้ยเส้นบนน่ะมันค่อนข้างจะยาวแล้ว เส้นสมองอีกเส้นหนึ่งมันก็เกิดต่ำจากเส้นชีวิตพอสมควรแล้วด้านมาโค้งขึ้นมา โค้งขึ้นมาชนกับเส้นสมองอีกเส้นหนึ่งลักษณะแบบนี้นะคะ ดูห่างๆก็เหมือนกับจะมีเส้นสมองเส้นนี้มันทำมุมกันในลักษณะเป็นเกาะเกิดขึ้นเนาะ แสดงว่าเจ้าของเนี่ยเป็นโรคประสาทโรคประสาทยังไงขี้กลัวคุณกลัวมันไปเรื่อยๆอ่ะกลัวจนจะเป็นโรคประสาทอ่ะมีปะ ของแม่หมอมีมะดูสิ พอเกาะเยอะเหลือเกินเราต้องดูนะว่ามีหรือเปล่า ไม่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 ได้ติดต่อกับเส้นชีวิตอ่ะรอดรอดรอดหรือเปล่าโอ้มีเกาะเล็กๆตรงนี้เกาะเกิดขึ้นมันจะเกิดเพื่อ <laughs> เนี่ยถ้าเกิดเส้นสมองเขามีลักษณะต่อออกมาเป็นเลขเลขเดี๋ยวเป็นเส้นเป็นเกาะแบบเนี้ยต่อมาจากเส้นชีวิตตรงเนี้ยมาต่อกับเส้นสมองแบบเนี้ย เป็นคนคิดจนจะเป็นโรคประสาทแล้วนะคุณคนลักษณะแบบเนี้ย หวาดกลัวเป็นคนขี้กลัวกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นจะทำอะไรก็กลัวไปหมดเออถ้ากลัวขนาดนั้นก็ คือจะให้เขาทำงานอะไรสักอย่างนึงกลัวไปหมดเลยเดี๋ยวเจ้านายจะดุไหมทำงานจะสำเร็จไหมแล้วคนนั้นเขาจะโอเคกับเราหรือเปล่าวะโอ้ถ้าทำทำไปแล้วอืมคือเนี่ยกลัวไปหมดหวาดกลัวไปหมดก็จะเป็นโรคประสาทเอานะ อ่ะโอเคค่ะวันนี้เราถึงเส้นสมองตอนเส้นที่แปดสิบนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราคงจะให้จบเก้าสิบสี่เส้นเลยนะ อ่ะโอเคขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ